ช่วยเรื่องการปรับสมดุลของลำไส้นะคะ ลดอาการท้องผูกนะคะ ระบบขับถ่ายดีขึ้น ลดเรื่องของน้ำตาลในเลือดนะคะ รวมถึงคอเลสเตอรอลในเลือดด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือไฟเบอร์ที่รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยที่ช่วยให้อิ่มเร็วขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะรับประทานได้น้อยลงนะคะ ตัว calorie intake ของเรานะคะ ลดลง เพราะฉะนั้นแล้วเราอาจจะช่วยในการลดน้ำหนักได้ค่ะ
เจลลี่ไฟเบอร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง ตัวช่วยดีท็อกของเสีย และขับสารพิษที่ตกค้างภายในลำไส้ ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย กระตุ้นระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูก เร่งเผาผลาญ ลดการสะสมของไขมัน ช่วยลดหน้าท้อง และลดไขมันส่วนเกิน อุดมไปด้วยวิตามิน และใยอาหารจำเป็น ที่ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ให้ลำไส้ ผสมผสานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ และมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งขึ้น ขับถ่ายตามเวลาภายใน หกถึงแปด ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของผงบุก ทำให้รู้สึกอิ่มนาน ลดการทานจุกจิก ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ไม่มีแคลอรี่ ร่างกายจะเผาผลาญไขมันออกมา เป็นพลังงานทดแทน ทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้เองอย่างช้าๆ โดยไม่ต้องหักโหม และมีรูปร่างที่ดีขึ้นค่ะ